คลิปนี้นะฮะผมจะพาทุกท่านมาสัมผัสนะลำโพงคอลัมน์สายโหดครับผมเป็นยังไงไปชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผม
แน่วันนี้เราสองคนพบกันในช่วง SoundDD
รีวิวครับ
ท่านผู้ชมคิดถึงผมไหมห่างหายไปช่วงหนึ่ง
พี่กบแท็กซี่เลย
นะฮะวันนี้ผมมีลำโพงคอลัมน์จะมาเล่าให้ฟังเป็นคอลัมน์สายโหดจากค่าย dBTechnologies ฮะ
อืม
ถามว่าโหดยังไงก็ต้องบอกว่ามันเป็นลำโพงคอลัมน์ที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำงานได้หลากหลายและอเนกประสงค์มากๆต้องบอกว่ามันเป็นน้องๆลำโพงไลอาเล่กันเลยทีเดียว
น้องๆใช่ครับ
เออใครที่สนใจลำโพงที่อยู่เป็น segment กลางระหว่างพวก point source ตู้ทั่วๆไปนะหรือยังไม่ไปถึงขั้นแบบไลอาเล่ตัวนี้เป็นตัวขั้นตรงกลางเป็น segment ตรงกลางและนี่คือ INGENIA IG ห้า ที อาร์ ซึ่งเป็นโมเดลล่าสุดนั่นเอง
ต้องบอกว่า feature เทพๆเขาเนี่ยเยอะมาก เริ่มจากดีไซน์เนี่ยเป็นไม้ plywood แข็งแรง ผมพิสูจน์ละนะฮะเมื่อวานหัวโนเลย
เออ
แข็งจริง
<laughs> ครับผม
นะครับแล้วก็ตะแกรงนี้
เป็นเหล็กเลย
เป็นเหล็กนะฮะ
ครับ
แข็งแรงพรีเมียมมากๆ ด้านข้างดีไซน์หูจับสองจุด
อ่ะ ได้ยินชัดด้วย
ฮะ
เพราะมีหูเยอะ
อันนี้หูจับฮะไม่ใช่หูฟัง
โอเคครับผม
ในส่วนของสีที่พ่นโพลียูเรีย finish ก็เป็น
เป็นโพลียูเรียเรียกง่ายๆเนาะ
อ่าครับผม ในส่วนดอกลำโพงเห็นเล็กๆแบบนี้บรรจุมาถึงสี่ unit นะฮะ
อ้าวแน่นอนแล้วเพราะว่าเขาเป็นคอลัมน์เป็นทรงกระบอก
ถูกต้อง ครับอ่ะในส่วนของวูฟเฟอร์นะท่านผู้ชม
ครับ
สิบนิ้วจำนวนสามดอก
โอ้โหโหดไหมล่ะ
อ่า
คอลัมน์ที่ไหนสิบนิ้ว
ใช่ครับ ในส่วนของ driver เสียงแหลม หนึ่งจุดสี่ นิ้วหนึ่งดอกครับ ในส่วนของปาก horn
เห็นว่าเขาใช้ asymmetric waveguide คือเป็นทรง waveguide เอกสิทธิ์ของเขาและปาก horn ก็ rotate หรือหมุนได้
คือหมุนได้
ให้เหมาะกับการใช้งาน
ในส่วนของมุมกระจายเสียงของเขานะ horizontal เก้าสิบ องศา vertical เจ็ดสิบห้า องศา ในส่วนของความไว maximum อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้า ดี บี ครับ
เป็นคอลัมน์ที่ทำเสียงได้ดังมากๆความดังเนี่ยมันเกิดมาจากภาคขยาย
ครับ ภาคขยายเนี่ยเป็นเทคโนโลยี
ครับ
Quad Amplify
Quad Amp ก็คือเป็นสี่ Channel
แยกขับ driver แต่ละตัวเลย
Woofer สาม
Woofer สาม
แหลมหนึ่งผม
สี่ Channel Channel ละ
ครับ ห
สี่ร้อย วัตต์ซี
นึ่งพันหกร้อย
ซี โอเค
ท่านผู้ชม
เป็นแอม class D นะ
ครับ
ในส่วนของ Frequency Response นะครับ
ได้
ก็ ห้าสิบห้า เฮิรตซ์ไปจบที่ ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ครับ
เบรกเอียดตรงนี้เลยท่านผู้ชม
อ่ะ
เคยเห็นที่ไหนอะคอลัมน์ที่ไหนอะเบสลงลึกถึงห้าสิบห้าเฮิรตซ์
ลงลึกขนาดนี้ใช่ไหม
ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่แปลว่านี่เป็นคอลัมน์ที่สามารถตอบสนองเสียงเบสได้ดีเลยล่ะ
อืม มาดูดีไซน์ด้านหลังกันบ้าง
เขามีจุกยางปิดเห็นไหมคือกันละอองน้ำมาว่างกันเถอะ
อืม
ทีเนี้ยก่อนจะบรรจุลงไปก่อนจะต่อไฟให้เขาท่านผู้ชมผมสังเกตเห็นตอนนี้เป็น
ครับ
power con หัวพิเศษนะท่านผู้ชมนะเผื่อใครจัดไปซื้อจัดไปใช้กับ ไอ จี ห้า ที อาร์ Power Con เขาจะมีมาให้ในชุดเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวโฟกัสใกล้ๆกันอีกที
คือเฉพาะใช่ไหมฮะ
ผมเห็นก็เขียนอยู่ใน manual เป็น Power Con True คือจะไม่เหมือน Power Con ทั่วๆไปเขี้ยวจะไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นจะต้องใช้สายที่เขาให้มานะหรือถ้าเกิดจะซื้อก็ซื้อแยกได้หัวอันนี้เป็นของ
อืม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 
Neutrik ครับผม
อ๋อ วัสดุดีด้วยนะครับ
ในส่วนของ Power Con ตรงนี้เขาจะมีอยู่สองช่องใช่ไหมนี่นี่ช่องแรกเนี่ยเขาจะเป็นช่องที่เอาไว้สำหรับเป็น
อ่าอ่า
full range ก็คือเป็นช่องจ่ายไฟหลักก็คือรับไฟเข้ามาช่องนี้
แก๊ก
เข้าแกลกปกติเหมือน
ครับ
power con ทั่วๆไป แต่ช่องนี้เขาออกแบบมา ถ้าเรามี ไอ จี ห้า ที อาร์ ใบที่สองเนี่ย เราสามารถลิงก์ไฟนะจากตู้แรกไปตู้ที่สองได้
อืม
ผ่าน main link เอาจากจุดนี้ main link ไปเข้า in ตรงนี้ full range ของตู้ใบที่สอง
เวลาเราไปแขวนอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ดีมากเลย
ลิงก์สายกันได้เลย
อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ระบายความร้อนถัดมาตรงนี้จะมีหน้าจอแสดงผลด้วยนะครับเป็นชนิด
อ่า
โอ แอล อี ดี เข้าไปปรับตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยชัดเจนมากๆจะมี knob ใหญ่ๆแบบนี้แหละ
นี่นี่ ครับผม ใช่ท่านผู้ชม
เข้าถึงฟังก์ชันต่างๆได้นะครับในส่วนของ
ครับ
Preset ดี เอส พี ต่างๆปรับที่ตรงนี้ได้เลยมาดู Input นะครับเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยหนึ่งนะครับแล้วก็แบบ
อืม
Link เนี่ย เอ็กซ์ แอล อาร์ เหมือนกันอย่างละหนึ่ง
หนึ่ง in หนึ่ง out
หนึ่ง in หนึ่ง out ถัดมาตรงนี้ครับด้านบนตรงนี้เป็นช่อง แลน อาร์ ดี เน็ต
ครับผม
ไว้ควบคุม control เสียงระยะไกล
คือผ่านตัว RDNet Control
ครับผม
นะครับ รับเป็นสาย LAN in เข้ามา อันนี้คือ Data in เนี่ยก็คือรับจาก RDNet มาแล้วก็
กับ
out นี่คือลิงก์ไปหาใบอื่นแบบ Daisy Chain
อือฮึ
นะครับ control ได้ง่ายๆเลยผ่านระบบของเขา
อ่าฮะ
นี่อะไรฮะ
อันนี้นึกว่าหมวกใส่อาบน้ำไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะ
นี่ทาง ดี บี ให้มาไว้ทำตรงนี้คุณต้นตาลครอบแบบนี้ท่านผู้ชม
มันก็จะมีช่องให้สายสัญญาณโผล่ออกมา
สายสัญญาณใช่ครับ
แล้วมันก็กันกันลมกันฝนได้ระดับนึงแหละ
อือฮึ ระดับหนึ่งนะท่านผู้ชม
ไม่ใช้ก็ปุ๊บดึงออก
ออกมาครับผม
ครับผม
อันนี้จะมีมาให้นะนะครับ
ตอนตู้
ต่อหนึ่งตู้
ครับผม
ทีนี้ด้านบนตรงนี้ก็ไว้ stack ลิงก์กันระหว่างตู้คอลัมน์เข้าหากัน
คือมันจะเป็นสลักแหละท่านผู้ชมเนี่ยดึงออกมาเนี่ย
อืม
เห็นไหมนี่แล้วเราพอเราใช้มือบีบง่ายๆนะมันก็จะปลดล็อกหรือเข้าล็อกของมันโดยอัตโนมัติท่านผู้ชม
อืมอันนี้
อันนี้เก็บหลังตู้
จะมีมาให้หนึ่งตัวนะฮะต่อหนึ่งตู้นะครับด้านบนตรงนี้ให้พี่ต้นตาลช่วยอธิบายนะฮะอืม
เอาไว้ในกรณีที่ว่าเราใช้ ไอ จี ห้า ที อาร์ สองใบมา stack กันหรือวางซ้อนกัน ไอ อาร์ Port ทำอะไรมันจะทำหน้าที่ตรวจสอบลำโพง
อืม
นะครับถ้าเกิดมีลำโพงใบที่สองมาวางทับปุ๊บมันจะทำการตรวจสอบโดยอัตโนมัติว่าเออ
ดีเทคกันเหรอ
detect โดยอัตโนมัติว่ามีลำโพงใบที่สองขึ้นมาตั้งแล้ว
ครับ
ทีนี้มันจะปรับ ดี เอส พี ปรับค่าต่างๆนะครับให้เหมาะสมในการใช้งานแบบ stack นั่นเองพูดถึงฟีเจอร์ที่เป็นฟีเจอร์ไฮไลท์เอาเรื่องแรกเป็นเรื่องของฟังก์ชันที่เรียกว่า
อ่ะ
Beam Steering ครับผมมันเป็นฟังก์ชันที่จะทำให้เราสามารถปรับทิศทางของเสียงเสียงที่มันพุ่งออกมาจากตู้ลำโพงเนี่ย
อืม
ได้
เออ
ปรับทำไมล่ะปรับให้เหมาะสมนะฮะว่าจะยิงเสียงจะ beam เสียงไปทางทิศไหนโดย steering ได้คือบังคับได้นะ
โดยไม่ต้องขยับตู้
โดยไม่ต้องขยับตู้ซึ่งสามารถปรับได้องศาคือบวกลบสิบลบสิบไปจนถึงบวกสิบ
โอ้ อืม
ได้ที่เจ็ดระดับตรงเนี้ย
เจ็ดระดับ
จะเห็นค่าชัดๆเนี่ยจากหลังตู้ก็ได้
หลังตู้ก็เห็น
หรือผ่านซอฟต์แวร์ก็ได้
อืม
นะครับซอฟต์แวร์ตรงนั้นคือควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Aurora
ออโรรา
นะฮะเป็นซอฟต์แวร์ของทาง dBTechnologies เขาท่านผู้ชมทำไมต้องมีฟังก์ชันเอ่อ
อืม
Beam Steering ท่านผู้ชมมันทำงานคล้ายๆกับพวกลำโพงที่เป็นกลุ่ม
ครับ
Line Array ลำโพง Line Array ไม่ใช่ว่าซ้อนซ้อนซ้อนกันแล้วก็ไปแขวนนะเขาต้องมีการทำ
อื ม อ่าอ่าอ่า
alignment หรือการปรับให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่ใช้งาน
กำหนดทิศทางของเสียง
ถูกต้องกำหนดทิศทางของเสียงทำเรื่องของเฟสของเสียงอะไรก็ตามเอาเป็นว่าเอาแค่เรื่องของ
ครับ
beam เสียงก่อนหรือทิศทางของเสียงก่อน
อ่าอ่า
คอนเสิร์ตพูดถึงภาพคอนเสิร์ตยกเคสลำโพง
อืมอืม
line array มันพื้นที่มันกว้างมันใหญ่
ครับ
เขาจะกำหนดว่าลำโพงใบเนี้ยยิงไปตรงนั้นใบนั้นยิงมาตรงเนี้ยอ่ะใบนี้ควบคุมตรงใกล้ๆ
ใบล่างใบบนใบกลาง
ใบบนควบคุมพื้นที่ไกลๆ
อ๋อ
คนที่อยู่ในคอนเสิร์ตจะได้ยินเสียงอย่างชัดเจนและทั่วถึงนั่นเอง
อ๋อ
ตัวนี้ก็เหมือนกันสำหรับ ไอ จี ห้า ที อาร์ทำ beam steering เสียงได้พอเราแขวนไปแล้วใช่ไหมเราจะมานั่งปรับก้มปรับเงยมันมันไม่สะดวกแล้วอ่ะ
ครับผม มันไม่สะดวกแล้ว
เราปรับค่ากลางให้เหมาะสมเมื่อแขวนเมื่อ hanging เมื่อ fly ขึ้นไปปั๊บเนี่ยทีนี้เราก็ beam เสียงเอา
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเขายังออกแบบฟังก์ชันเผื่อไปอีกนอกจาก beam steering แล้วเนี่ยในกรณีที่เราเอา
ครับ
ไอ จี ห้า ที อาร์ สองใบซ้อนกันหรือ stack กัน มันเป็นตัวแปรอยู่เมื่อสักครู่ที่มันแบบมี port ให้ detect กันอะไรกันก็ว่ากันไปใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อครับผมครับครับ
เอาเป็นว่าเมื่อ detect กันแล้ว
อืม
นะฮะเราจะสามารถใช้อีกหนึ่งฟังก์ชันที่เรียกว่า beam forming แยกกันนะถ้า beam steering คือการบังคับทิศทางเสียงไปจุดไหนองศาไหนใช่ไหม
อ่าอ่า ครับ
beam forming เนี่ยเป็นการกำหนดขนาดหรือรูปร่างของผู้เห็นภาพเป็นสายยางไหมจะฉีดน้ำแบบไกลๆก็ต้องลำเล็กๆใช่ไหม
อ่า
เออถ้าเกิดจะลดน้ำใกล้ๆก็ฉีดมันบานๆซึ่งมันสามารถปรับได้สองแบบคือ standard เป็นลำไปเลย
ให้มันมันบานออก อ่า ศูนย์องศา
หรือจะปรับเป็นแบบ wide แบบกว้าง
แบบวายแบบกว้าง
อ่าท่านผู้ชมฮะและทำงานควบคู่กับฟังก์ชัน beam steering
ครับ
อ่าปรับขนาดของเสียงได้แล้วนะทีนี้แล้วจะยิงไปตรงไหน
อืม อ่าอ่า
ก็ได้เหมือนกัน
น้องๆไลอาเล่นะ
น้องๆแหละเลยถูกต้อง <laughs> ฟังก์ชัน beam forming จะใช้งานได้เมื่อใช้ ไอ จี ห้า ที อาร์ สองใบ stack กันซ้อนกัน
อ่าอีกจุดหนึ่งที่เราจะพูดถึงก็คือในส่วนของ RDNet Control ควบคุมเสียงระยะไกล ซึ่งเราจะต้องไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Aurora
ทำอะไรได้บ้างสำหรับการควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Aurora ท่านผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยมันก็คือการ
ครับ
control ลำโพงแต่ละใบได้อย่างอิสระสมมติ
อืม
control ตัวนี้ผมตั้งชื่อมันขึ้นมามีชื่อของมันใบแรกเราจะ mute เสียงได้ปรับความดังได้และทำอะไรได้อีกอมองเห็นแม้กระทั่งอุณหภูมิของตู้
อืม โอ้โห
มอนิเตอร์ได้นะ temp มันเท่าไหร่ของแอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้ดูว่ามัน
ล้ำล้ำ
load ไหมมันร้อนไหมนะฮะ
อือฮึ
ทำ delay time
อืม
ปรับ อี คิว
ครับ อืม
ครบถ้วนคล้ายๆกับเรื่องของลำโพง line array เลย
อืม
และมันก็จะมีฟังก์ชันที่เราพูดไปตอนต้น
ครับ
เรื่องของ beam steering ปรับได้ตรงนั้นปรับได้เจ็ด level ใช่ไหม steering เสียงอะที่ตั้งแต่ลบสิบไปจนถึงบวกสิบนะเอาองศาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะและถ้าเกิด
อ๋อ
stack กันก็จะเด้งฟังก์ชัน beam forming เข้ามาให้เราเลือกอีกต่างหาก
โดยเขามี optional เสริมไม่ได้มีมาในชุดนะ เขาเรียกว่า RDNet Control สอง และ RDNet Control แปด สอง Output กับ แปด Output
ครับคืออธิบายเพิ่มอย่างนี้ท่านผู้ชม
อืม
นึกภาพวงจรการต่อแบบนี้ตัวลำโพงทำงานของมัน
อ่า
ถ้าเราอยากปรับตั้งค่าต่างๆไม่ว่าจะเป็น อี คิว Delay นะครับหรือจะทำเรื่องของเอาเฟสหรืออะไรต่างๆนี่ก็ว่ากันไปนะปรับหลังตู้ก็ได้
อ่า ครับ ครับ
นะครับหรือจะปรับผ่านซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Aurora ก็ได้ที่เหมือนห้างทองเนี่ยแต่ว่าการทำงานตัวเชื่อมเนี่ยระหว่างคอมพิวเตอร์กับลำโพงเนี่ยจะต้องผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่า
อืม อ่า
RDNet
ถูกต้องครับ
มันจะมีอยู่สองรุ่นให้เลือกใช้ก็คือตัวสอง
อืม
Channel กับตัวแปด Channel นั่นเอง
ครับผม
ใช้งานแบบไหนดีก็ขึ้นอยู่กับงานของท่านอย่างสอง Channel เนี่ยโอเคก็ง่ายๆเลยยิงไปหา ตู้ซ้ายใบหนึ่งขวาใบหนึ่งแต่แปด Channel เนี่ยเราสามารถใช้งานได้อิสระมากขึ้น โอเค จะยิงตรงไปหาตู้ได้ลากแลนไปเลยนะหรือจะทำแบบเป็นกรุ๊ปแบบ Daisy Chain ก็ได้ คือลากมาเส้นหนึ่งเหมือนไปทางฝั่งซ้ายใช่ไหมแล้วจากตู้ทางฝั่งซ้ายเนี่ยอ่ะเข้ากลางแหลมไปก่อน RDNet in นะฮะแล้วก็ out ออกมาเข้าตู้ใบที่สองลิงก์กันไปใบที่สามใบที่สี่เป็นแบบ
ก็ลิงก์ลิงก์ไป ลิงก์ไปเรื่อยๆ
Daisy Chain ท่านผู้ชมครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นน้องๆ Line Array เลย ทีเนี้ยมันจะมี option ไอ จี เอส Series ท่านผู้ชม
ครับผมมันคือ Subwoofer ต้องบอกก่อนอ่า
Subwoofer ครับผมอ่า ไอ จี เอส หนึ่งก็คือเป็น สิบแปด เดี่ยว
ครับผม
ไอ จี เอส สอง นี่คือเป็นตู้เบิ้ลก็คือตัวอย่างคือตัวนี้เลย
นี่คือ ไอ จี เอส สอง
ไอ จี เอส สองฮะ
เป็น Subwoofer Double ท่านผู้ชม
แน่นหนึบแน่นอน
เพราะว่าในงาน Open House อ่ะคือเขารีวิวคู่กันผมก็เลยขอยืมมาคู่กัน
ครับ
นะฮะ
แต่ยืมยังไงก็ต้องรีบแพ็คนะฮะเย็นนี้เพราะว่ามีเจ้าของแล้วฮะ
ท่านผู้ชมแพ็คนี้มีเจ้าของแล้วอ่ะเออนี่คือกำลังถ่ายทำสดๆเลยนะ
ชุดนี้ ใช่ครับผม
โอเคครับ
โอเคในส่วนของ optional เสริมเพิ่มอีกนะฮะก็คือในส่วนของฐาน
ยังไงอ่ะ ครับ
ตัวเนี้ย จี เอส เอ เนี่ยนะฮะก็คือเป็นฐานสำหรับยึดกลางแหลมกับซับเข้าด้วยกันอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมเวลาไปแขวนมันต้องมีตัวนี้ไฟบาร์
ครับ เออ
ดี อาร์ เค ไอ จี ห้า ที อาร์
เอาไว้แขวน
เอาไว้แขวน
นะครับผม
สองรายการนี้นะตัวนี้กับไฟบาร์เมื่อกี้ต้องซื้อเพิ่มในตัวฐานตรงนี้เนี่ยเอามาวางเดี่ยวแบบนี้ก็ได้
เออ เออก็แน่นขึ้นนะเออ
เอาไปใช้ stack กับ sub แบบนี้ก็ได้
ครับผม
ทีนี้ถึงเวลาแล้วล่ะไป test เสียงกันสักหน่อย
ฟัง ไอ จี ห้า ที อาร์ แบบเดี่ยวๆกับฟังแบบทำงานร่วมกับ
อ่ะอ่ะ
ไอ จี เอส สอง <laughs> ครับผม
สะเทือนตับแน่นอนท่านผู้ชมเดี๋ยวเปิดให้พอได้ยินเสียงน้ำเสียงกันละกัน
ครับ
ไปฟังกันเลยครับ
Everything was fine. I was young, I was young. Wish you'd take me back. Everything was fine. I was young, I was young. Wish you'd take me back. Everything was fine. I was young, I was young. Wish you'd take me back. Everything was fine. I was young, I was young. Wish you'd take me back. Everything was fine. Everything was fine. I was young, I was young. Wish you'd take me back. Everything was fine. I was young, I was young. Wish you'd take me back. Everything was fine. I was young, I was young.
Wish you'd take me back. Everything was fine. I was young. I was young. Wish you'd take me back. Everything was fine.
ครับผมและนี่ก็คือคุณภาพเสียงของ dBTechnologies INGENIA IG ห้า ที อาร์ พร้อม ไอ จี เอส สอง สรุปว่าเหมาะกับการใช้งานแบบไหนสถานที่แบบไหน ทีนี้ผมพูดถึงมุมมองในการใช้งานก่อนท่านผู้ชม ใครที่กำลังมองหา
อือฮึ
ลำโพงที่แบบว่าเป็น segment ที่แบบเฮ้ยมันไม่ใช่แค่แบบตู้ point source แล้วเอาตู้เหลี่ยมๆมาตั้งตั้งตั้งกันละสเกลเราใหญ่กว่านั้นละแต่เราไปไม่ถึงขั้นลำโพง
อืม
line array
อ่า
คือ line array แบบโหมันใหญ่อะมันต้องแขวนมันต้องมีการ set up alignment หลายขั้นตอน
ครับ
นี่ ไอ จี ห้า ที อาร์ ผมมองว่ามันเป็น segment ที่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงกลาง
อือฮึ
นะและด้วยความที่ว่าเขาทำเป็นลำโพงทรงคอลัมน์
อืม
คือมันแปลกตามากมันไม่ใช่
ครับ
point source มันไม่ใช่ line array อ่ะฉันทำเป็นคอลัมน์ออกมาเฮ้ยมันพกง่ายมันไม่กินพื้นที่
ครับ
ถึงแม้ว่าน้ำหนักตัวเขาจะหนักหน่อยอยู่ที่สามสิบห้ากว่าโลวะ
สามสิบห้ากิโลกรัม
ท่านผู้ชมมันต้องหนักหน่อยเพราะมันหนักแน่นจริงๆเรื่องของน้ำเสียงนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็สิ่งที่อัดไว้ข้างในท่านผู้ชม
อือฮึ
เพราะฉะนั้น ไอ จี ห้า ที อาร์ เหมาะกับงาน segment กลางๆอันนี้
ครับ
ขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ได้
อือฮึ
ในงานของเราที่เป็น Open House dBTechnologies Thailand แค่ตัวนี้ครอบคลุมพื้นที่ในงานใหญ่มากเลยนะเอาไปใช้งานในพื้นที่ Indoor ได้
อืม
กึ่ง Outdoor ได้
อ่า
Outdoor ก็ไปได้
ครับผม
เพราะว่า ไอ จี ห้า ที อาร์ เนี่ยเขารองรับแล้วว่าจะใช้ใบเดี่ยวจะใช้แบบ stack นะครับนะผ่านฟังก์ชันที่เขา stack กันนะเอส
ครับ
พี ดี Speaker Detection อะไรผ่านไอ
อืม ครับ
อาร์ Port ตรงนี้แล้วก็ยังมีฟังก์ชันเทคโนโลยีที่เป็นฟังก์ชันพวก
ครับ
Beam Steering และ Beam Forming เอาไว้รองรับการใช้งานรูปแบบน้องๆ Line Array กันเลยทีเดียว
ล้ำจริงๆ
ท่านผู้ชมใครที่ทำงานที่บอกว่าเป็นงาน rental งานเช่า
เรนทัล
ผมว่าถูกใจเขานะ
ครับ
หรือหน่วยงานองค์กรขนาดใหญ่ภาครัฐรัฐวิสาหกิจเอกชนเนี่ยแล้วมีห้องประชุมหอประชุมห้อง auditorium ต่างๆนี่ไงเป็นลำโพงที่ใบไม่ใหญ่จนเกินไปแขวนง่าย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ทำ alignment ง่ายกว่าพวก Line Array ไอ จี ห้า ที อาร์ คือคำตอบท่านผู้ชม
ตอบโจทย์เลย
แถม ไอ จี เอส สองเป็น
หึ
optional ต้องการพลังเสียงที่หนักแน่นมากขึ้นโดยการเพิ่ม Subwoofer เข้าไป
ก็สำหรับท่านใดที่ต้องการทดลองทดสอบ
ครับ
สามารถมาทดลองทดสอบที่ช็อปของเราได้
ใช่
หรือสามารถที่เข้าไปเยี่ยมชมนะรายละเอียดต่างๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SoundDD ดอท shop ของเรานะครับ
ใช่แล้วครับ
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ